ชื่ออะไรนะ
ลอมเมลอันนี้กามิน
กามีนกับลอมเมลใช่ไหม
มาเรียนี่ก็
ออมสินฟาร์ม ออมสินฟาร์มนี่แหละครับเจ้าของฟาร์มวัว
นี่
อันนี้สมาชิกใหม่ครับสองตัว ชื่อน้อง รอมเมล กับ กามีน
มันมานั่งทับขา
อันนี้สาวสวย อันนั้นก็สาวน้อย
เออ
อันนั้นก็แม่มิว สวย กินเยอะมันท้องตอนนั้น
พอแล้วพอแล้ว
บรรยากาศ
แม่ดูดิ อันนี้คือลูกอันนี้พ่ออันนี้แม่ อันนี้
ใช่ไหม รัมเมลกับกามีน โอเคครับผม ออมสินฟาร์ม
บ๊ายบาย